โอ้ปลาสลิด หน้าทอดแหว่ะ กูว่าแล้ว เจ๊เอ๋มันตับอีกแล้วครับผม ก็หาตีนะครับคลองน้ำน้อยๆแล้วก็มันจะมีพวกหญ้าลอยๆครับว่าตีไปตีมาออกกัดจนได้ครับเหยื่อตัวเล็กมันได้เปรียบเงี้ยแหละ หนึ่งตะขอเต็มเบ้า <laughs> โอเคครับผมอ้วนๆเลยป่าหน้านี้เว้ย โอ้โห short body โอเคครับผมเจ้ามันตับ สุดยอดครับ5แต้มละ วันนี้ตั้งใจไว้แค่5ตัวนะครับก็ ออกมาหาทำคลิปเนาะ ได้6ตัวปล่อยไปตัวไม่ใช่ปล่อยหรอกเอาวางไว้แล้วหาไม่เจอ <laughs> โอเคครับผมเจ้ามันทำอย่างนี้ สุดยอดมากครับลองซื้อติดกระเป๋าไว้นะครับก็โอ้โหเหยื่อตัวเล็กใช้ทนมากคุ้มนะครับคุ้มต่อการใช้งานออกไปยังได้ปลา 4-5 ตัวก็คุ้มแล้วครับผม สุดยอดมากครับมันตั้ม